สวัสดีครับ อยู่ในเอ่อรายการใหม่ล่าสุดนะฮะ MKT นะฮะ หรือ Marker TV นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ในเกม Heavy Porn เอ้ย V Porn นะ ไม่ใช่ Heavy Porn นะฮะ เอ่อ ก็วันนี้อยู่กับเกมรถถังประจันบานนะฮะ ผู้ขับไอ้นาไอ้หน้าหนวดนะ ผมเรียกไอ้หน้าหนวดนั่นเองนะ แล้วก็จะมาเริ่มที่ mission แรกกันเลยนะฮะ ไปไปกันเลย ซึ่งผมได้แอบเล่นมาสามด่านแล้วนะฮะ ผมก็จะเริ่มใหม่ให้คนดูนะฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ด่านแรกกันเลยนะฮะ ไปกันเลยฮะ มาแล้ว ก็ขออธิบายนิดนึงนะฮะ เกมนี้ก็คือโดยหลักๆแล้วเราก็คือรับบทเป็นรถถังคันนี้นั่นนะฮะ ส่วนศัตรูส่วนมาใหญ่ก็จะเป็นเครื่องบินนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องมีหน้าที่กำจัดในพวกนี้ออกให้หมดนะฮะ เพราะว่า เป็นพวกคอมมิวนิสต์นะฮะ เราต้องรักษาดินแดนไว้นะฮะ มันมาบุกเราก็ต้องรักษาดินแดนไว้ ก็เป็นหน้าที่หลักของเรานะฮะ ก็จะมาดูกันว่าผมจะเล่นได้แค่กี่ด่านนะครับ คือโดยหลักๆแล้วเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าผมจะเล่นสักกี่ด่านดีนะฮะ ก็ขออธิบายนิดนึงนะฮะ ช่องที่อยู่ มุมนี้นะที่ผมชี้ด้วยนี้นะฮะ ก็คือสกอร์นะฮะ ถัดมานิดนึงที่เป็นรูปรถถังสองคันก็คือชีวิตของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งชีวิตของเราอะสามารถเพิ่มขึ้นได้โดยการเก็บสกอร์นะ ถ้าสกอร์เราสูงมากขึ้นนะฮะ เราก็จะได้คะแนนนะฮะ เราก็จะได้คะแนน ส่วนที่ข้างๆรถถังที่เป็นรูปสองอันก็คือระยะทางในการเดินทางของเรานั่นเองนะ ว่าจะต้องเดินทางไกลแค่ไหนนะฮะ ส่วน เอ็ม หนึ่ง นั่นก็คือ mission นะฮะ ไม่ใช่ปืน เอ็ม หนึ่ง นะ ไม่มีผมมีแต่ เอ็ม สิบหก โอ้ย ส่วนไอ้ที่เป็นช่องดำๆนะก็คือการเก็บชิ้นส่วนมาประกอบปืนเลเซอร์นั่นเองนะฮะ ก็จะได้จากเฮลิคอปเตอร์หรือว่าการยิงศัตรูนั่นเองนะฮะ ส่วนไอ้สีแดงๆที่สองอันนี้ก็คือนิวเคลียร์นั่นเองนะ สามารถใช้ในยามวิกาลได้นั่นเองนะฮะ หรือยามคับขันจริงๆนะฮะ หรือสามารถใช้สู้กับบอสได้นะ Danger นะฮะ Danger หรือ Ranger ไอ้ที่มันใส่หมวก ที่มันขบวนการห้าสี่ป่ะ ไม่ใช่แล้วคนละเลน อันนี้มัน Danger นู้นมัน Ranger โอ้ ไอ้พวกนั้นผมดูประจำครับ ใส่หมวกกันน็อกแล้วแปลงร่าง ไม่ใช่แล้ว ผมก็ไม่มีอะไรมากก็ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ บอสนี่คือด่านแรกนี่จิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว กินหมูอ่ะ คือง่ายๆเห็นไหมก็ง่ายแค่นี้ก็จบแล้ว แล้วก็ไปด่านต่อไปนะฮะ แล้วก็มาแวะเติมแก๊สนิดนึงนะฮะ อ่า เราก็ได้รับการเลื่อนยศนะฮะ มันก็บอกนี่เป็น skill ติดตัวนั่นเองนะฮะ เราแล้วแต่อันนี้เป็น missile อันนี้เป็นเหมือนกับเกราะป้องกันนะฮะ ก็จะหมุนรอบๆเรานั่นจรวดนะ ผมก็จะเอาจรวดไป อ่ะเราก็ลงมาทางใต้ของประเทศนะฮะ อ่ะเราไปกันต่อเลยฮะ ซึ่งด่านนี้ก็จะมีเครื่องบินเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละทุกด่านเลยเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ ซึ่งเกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นจบเลยไง ผมก็จะเลยมาเออมาเล่นมาเล่นให้พวกคุณดูด้วย ผมก็จะได้รู้ด้วยเออมันจบอย่างนี้นี่เองนะ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าจอมันไม่เต็มหรือยังไงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า อัดแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการอะไรมากฮะ ขอให้ทุกคนได้ดูว่าเออเกมนี้จุดจบเป็นยังไงหรือ หรือเออเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะคัดซีนให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะฮะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ ไหนนะก็ไปดูกันนะฮะ ในอุปสรรคก็จะเยอะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะ ก็เท่าที่เห็นนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางถึงบอสเต็มทีแล้วนะฮะ โอ้เราเจอสัตว์ประหลาดด้วย ตัวอะไรวะ ไม่รู้จัก เดซี่ป่ะ น่าจะไม่ใช่นะผมว่า เดซี่เหี้ยอะไรตัวยาวชิบหายเลย มาแล้ว Battleship เหรอ เรือ เรือรบอ่ะ เจอบอสเป็นเรือรบ กระจอกง่อยๆ ไม่รู้กระจอกจริงหรือเปล่า ดูปืนดิ โอ้โห ไม่กระจอกเลย โอ้ยอย่าทำ โอ้หลบหลบ โอ้ยอันนั้นหลบไม่ทันเลย โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว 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 เราต้องทำลายปืนแต่ละปืนของมันนะ มึงมาดิ มาดิ มึงอะไอกระจอกเอ้ย มึงไป เฮ้ย กูไม่เล่นนะ กูไม่เล่นกับมึงนะ ออกไป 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 แม่ง ยิงแม่งเลยไอ้แซ่บ สบายผมอะทีนี้ คือบอสด่านต้นๆก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะผมว่า ง่ายดีออก นี่เราก็มาแวะเติมแก๊สกันอีกทีนะฮะ โอเค อ่า วันนี้ผมก็จะเลือกเอาไปนี้ไว้ก่อนนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ถ้าชอบกดสับตะไคร้ไว้ สับตะไคร้หรือสับไคร้นั่นเองฮะ แล้วก็ใครอยากดูตอนต่อไปก็กดติดตามไม่เหมือนกันนะฮะ อย่าลืมดูกันเยอะๆ แล้วก็ถ้ามีอะไรใครเคยเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ ข้างใต้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ